วันนี้เราจะบุกไปที่สยาม
ใครตอบชื่อเมืองหลวงได้ รับรางวัลไปเลย
เมืองหลวงของจีนครับ
เมืองหลวงของบราซิล ชื่อว่าอะไรครับ เมืองหลวงของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
มีเซตคำถามให้เลือก สาม เลเวล ง่าย ปานกลาง ยาก ถ้าตอบถูกทั้งหมดในเลเวลง่าย รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท เลเวลปานกลาง สามร้อย บาท และเลเวลยาก ห้าร้อย บาท ถ้าตอบผิดก็กลับบ้านมือเปล่าไปนะคะ
จะมีคนตอบได้เยอะไหม
อาจจะเยอะอยู่ครับ
เด็กเดี๋ยวนี้ค่อนข้างมีการแบบเรียนรู้รอบตัวสูงครับ
วันนี้เราจะเล็งกลุ่มไหนก่อนดีคะ
อันนี้ถ้าผมถูกใจคนไหนเดี๋ยวผมเข้าไปถามเขาเลย
เด็กนักเรียนก็ได้ครับเขาน่าจะฉลาดดี ตอนนี้ผมแบบตื่นเต้น
ออกนอก comfort zone อีกแล้ว
อีกแล้ว
ได้แล้ว
อีกแล้ว
เออพี่ครับ พี่จะเลือกหมวดหมู่ไหน
เอากลาง
เอากลางนะครับ เมืองหลวงของบราซิล ชื่อว่าอะไรครับ
ที่มีพระเยซู เปลี่ยนเป็นง่ายทันไหมคะ
เปลี่ยนไปง่ายทันไหมไม่ได้ ลองตอบอ่ะลองข้อต่อไปลองข้อต่อไป เมืองหลวงของอินโดนีเซีย อ่ะข้อสามเมืองหลวงของรัสเซีย ติ๊กตอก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 ข้าม โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอโทษที่รบกวนครับ
เลือกง่ายกลางหรือยากคะ
เอาง่ายใช่ไหมครับคำถามแรกนะครับ เมืองหลวงของเมืองจีนคือที่ไหนครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือที่ไหนครับ
ไม่รู้
โอ้
มีใครมีใคร
มีใครรู้ไหมครับ
ไหมมีเงินรางวัลนะหนึ่งร้อยสามร้อยห้าร้อย
เออส่ง
ครับผม
เอาแล้วครับตัวแทนหมู่บ้านนะครับ
ง่ายได้ร้อยหนึ่ง
โอเค
โอเคครับ เมืองหลวงของจีนคือที่ไหนครับ ครับผมถูกต้องครับ เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือที่ไหนครับ อ่าครับผม แล้วก็เมืองหลวงของเกาหลีใต้คือที่ไหนครับ ใช่ครับ
ถูกไปสามข้อแล้วนะครับ
สามข้อแล้ว เมืองหลวงของอินเดียคือที่ไหนครับ
อินเดียยาก
ให้คิดให้คิด อ่ะลองไปอีกข้อหนึ่งก่อน
โอเคครับ
สองข้อ
เมืองหลวงของเวียดนามนี่คือที่ไหนครับผม
ไม่ออก
โอ้
อะไรคะ
ฮานอย
อ่า
อะไรกัน
อีกอันหนึ่งครับผม เมืองหลวงของอินเดียครับผมอ่าไม่รู้ โอ้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาเขาไม่ได้แบบดู
เก่งนะ
ใช่ครับ
ตอบได้ตั้งสี่อ่ะ
เดี๋ยวเราต้อง
เก่งมาก
ที่ได้ห้าแน่นอน
มานี่มานี่มานี่ดาก้ามา three two one เฮ้ย
ปลุกปลุก
เอามันจะได้มีแรงใช่ไหมโอเค
ใช่ ถ้าถ้ายิ่งยิ่งเสียงดังยิ่งมีแรง one more
โอเค
One more one more
three two one เฮ้ย
ไปไปกัน
Let's go.
โอเค เอาง่ายปานกลางหรือยากดีคะ
เอาง่ายแล้วกัน
เอาง่าย โอเค
เมืองหลวงของจีนชื่ออะไร อุ้ยคำถามที่สองนะครับ เมืองหลวงของญี่ปุ่นครับ
ติ๊กตักติ๊กตักลองข้ามไปก่อนนะ
ติ๊กตอก
โอเค
เดี๋ยวค่อยกลับมา
งั้นคำคำถามที่สามนะครับ เมืองหลวงของเอ่อเกาหลีครับเกาหลี
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ใช่เก่งครับ ได้สองนั้นครับทุกคน เมืองหลวงของอินเดียได้ไหมครับ
ไม่ออกไม่ออก
เอ่อ
ข้อหนึ่งสิ
เมืองหลวงของเวียดนามครับ
จะต้องเรียนของของค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ แสดงว่ายากนะครับ แต่ผมว่ามันต้องมีคนได้อะครับ
ใช่แม่ก็เชื่อว่ามีคนได้แน่นอนถ้าติดข้อเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะใบ้ให้เขาแล้วกันนะเริ่มกล้าแล้วใช่ไหม
เอาระดับไหน เอาง่าย โอเค
คำถามแรกเมืองหลวงของจีน คล้ายๆชื่อเป็ดอ่ะ
เพราะว่าพี่ขยับไปใกล้หน่อยเขาอาจจะแบบ
อ่าอันที่สองเมืองหลวงของ
ญี่ปุ่น
ลองข้อถัดไปไหม
ลองข้ามไปก่อนเนาะอ่าเมืองหลวงของเกาหลีใต้ มีการมองหน้ากันเล็กน้อยอ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับเองง่ายนี่ก็แอบแอบยากเหมือนกันนะครับ
เป็นประเทศอะไรบ้างดีอ่ะ
ลงมันจะให้มันแบบง่ายกว่านี้หน่อย
มาแล้วเดียวไหม
ง่ายกลางยาก
ใครเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เอาเอากลางด้วยโอ้คำถามที่หนึ่งนะ เมืองหลวงของบราซิล
ไม่รู้เลยอ่ะ
มีชื่อว่าอะไร ข้ามไปข้อสองก่อนนะ เมืองหลวงของอินโดนีเซีย
คุณแต่จำไม่ได้อ่ะ
อนุญาตให้ใครสักคนหนึ่งเล่นง่ายเอาไหมล่ะ
เอาไหม
ง่ายก็ได้
โอเค หมวดหมู่ง่ายนะครับ เมืองหลวงของจีนมีชื่อว่า อ่า ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด
เอาข้อสองก่อนนะ
ข้อสองอะไร
ข้ามก่อนเนาะ อ่า เมืองหลวงของญี่ปุ่น
โตเกียว
อ่า
กำลังใจมาแล้วอีกสี่ข้อได้ร้อยนึงแล้วนะ
เมืองหลวงของเกาหลี
ไม่รู้อ่ะ
โอเคไม่
โอเค ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
อันอันที่ยากอะลองไหมล่ะ
ลองอันที่ยากไหม เพราะว่าง่ายง่าย เออ ง่ายดีคำถาม โอเค คำถามยากนะครับ เมืองหลวงของตุรกี
กอดเสาเลยนะ
ข้ามคำถามข้อที่สองนะครับ เมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย
เครียดเลยเลยต้องถามยิ่งสอบมานี่เครียดกว่าข้อสอบ
ลองลองลองไปต่ออีกนิดไหมลองไปต่อนะ เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี คือชื่อประเทศ
แต่เมืองหลวง
แต่เมืองหลวงชื่อ
เก่งนะเนี่ย เกือบไปให้ตอบ
เกือบแล้วให้ตอบอีกที
อ่า
โอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ร่วมสนุกครับผม
และอินเดียเขาจะได้
มันยากเกินไปใช่ไหม
ยาก
เอาเหลือแค่สี่ข้อ
ตอบถูกสี่ข้อ
จีนสี่ข้อจากห้าข้อ
หรือว่าจะเราจะให้เขาแบบช่วยกันก็ได้
จะเลือกง่ายปานกลางหรือยากดีคะ ง่าย
ง่ายเมืองหลวงของประเทศจีนคืออะไรครับ ครับผมถูกต้องครับเมืองหลวงของญี่ปุ่นคือที่ไหนครับ
โตเกียว
โอ้ สุดยอดเลย
โอ้
เมืองหลวงของเกาหลีใต้คือที่ไหนครับ
เอ่อโซล
ใช่ครับ
หนึ่งอัน
โอ้
last one
เมืองหลวงของอินเดียอยู่ที่ไหนครับ โอ้ มีอีกข้อหนึ่งครับมีอีกข้อหนึ่งเมืองหลวงของเวียดนามคือที่ไหนครับ โอ้ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอถ่าย challenge YouTube หน่อยได้ไหมครับ
ใครคำถามชื่อเมืองหลวงนะคะงั้นขอคนเดียวนะขอคนเดียว
เฮ้ยหนูก็ไม่เก่งช่วยช่วยช่วยกันได้ไหมอ่ะ
อ๋อช่วยกันเหรอครับ
ถ้าช่วยกันจากสี่อ่ะผมขอตอบเป็นห้าได้ไหม
อ่ะ
ต้องตอบถูกทั้งหมด
โอเค
โอเค
คำถามแรกเมืองหลวงของจีนครับ อุ้ยคำถามที่สองนะครับเมืองหลวงของญี่ปุ่นครับ
โตเกียว
โอ้ย
อีกสามวันนะครับ
ตัวแบบหมู่บ้าน
เมืองหลวงของเกาหลีครับเกาหลีใต้
โต เก่งจริง
อีกสองอันเมืองหลวงของอินเดียครับ อินเดีย
อะไรอ่ะ
ข้ามคำถามไปก่อนไหม
ข้ามข้าม
อันที่ห้านะครับเมืองหลวงของเวียดนามครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปมานี่
เฮ้ย
ไปมาด้วย
เฮ้ย
ยังไงเอ่ย
อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
เราเราเราใบ้ให้เขาดีไหมเหลือข้อเดียว
อ่ะเหลือข้อเดียวอ่ะได้ได้ได้นิวอะไร
นิวอะไร
นิวนิวนิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
ดูดูท่าน่าน่าจะหิวนะครับ
นิวไม่รู้อ่ะ
เกือบแล้วครับ
ให้คนนี้ช่วย
เฮ้ย
ได้แล้ว
ครับ
ให้ให้ให้หนึ่งร้อยบาท
โอเครับรางวัลไปช้อปปิ้งนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ได้เลยนะครับทุกคน
อุ้ยมีคนตอบได้แล้วเก่งมาก
เก่งเก่งมาก
ให้น้องเขาช่วยกันสองคนได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
มีสามเลเวลง่ายปานกลางยาก เอาง่ายเอา
ง่ายหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน
เอาง่าย อ่ะมาเริ่มที่คำถามแรกเมืองหลวงของจีนชื่อว่าอะไร ข้ามข้ามไปก่อนได้นะแล้วแบบค่อยวนกลับมาได้นะอ่าข้ามนะเมืองหลวงของญี่ปุ่นเมืองหลวงของญี่ปุ่น
ไม่ใช่
ลองลองลองเล่นต่อยหน่อยไหม
ลองลองลองเองหน่อยไหมเผื่อเผื่อนึกออกอ่ะเมืองหลวงของเกาหลีใต้ โซอา
หนึ่งแล้ว
หกแล้วหนึ่งข้อ เมืองหลวงของอินเดีย
โอ้อันนี้ยาก
แล้วก็ใบหน่อย
นิวอะไรครับ นิวอะไร
นิวนิว
ไม่ได้ดู
เออไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ
Excuse me. Can we record a YouTube challenge? We just yeah, we're gonna ask you some questions, and if you win, we're, you're gonna get some money.
That's just medium.
Medium? Okay. What is the capital city of Brazil?
So, um, uh, Brazil City.
Brazil City?
Rio de Janeiro.
Almost.
No, no, almost.
Almost.
Brasilia.
Yes. Okay, four more. Okay. The second question:
Whoa.
What is the capital city of Indonesia?
Jakarta.
Yes.
Yeah, you guys are you guys are smart. Russia. What is the capital city of Russia?
Wow.
Wow, you guys are fast too. Okay, okay. What is the capital city of the Philippines?
Um,
You guys want to try the fifth question first?
All right, yeah.
Okay. What is the capital city of Singapore?
Singapore.
Yeah. One more.
Okay, last one.
Just last one.
More.
Number four. The Philippines.
Start with the letter
M. M A. Mando.
Mando.
Start with the letter
M A N.
I don't know. No.
Uh, it's fine. Thank you. Thank you for playing.
Thank you.
It was Manila.
Manila.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
ขอถ่าย YouTube หน่อยได้ไหม
ปานกลาง
โอ้โห เมืองหลวงของบราซิลคือที่ไหนครับ
โอ้ย
เปลี่ยนใจเลือกคำถามง่ายง่ายไหมครับ
โอเคคำถามที่หนึ่งเมืองหลวงของจีนคือที่ไหนครับ
ลองข้ออื่นกันไหม
ข้ออื่นก่อนไหมครับ เมืองหลวงของญี่ปุ่นคือที่ไหนครับ
คล้ายๆชื่อขนมอ่ะ
ขนมที่ขายหน้าโรงเรียนนะครับ
โตเกียว
อ่าใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ เมืองหลวงของเกาหลีใต้คือที่ไหนครับ
เกาหลีใต้
เอาไปข้ออื่นก่อนไปข้ออื่น
ข้ออื่นก่อนก็ได้ครับ เมืองหลวงของอินเดียครับผม
ใบหน่อยใบหน่อยเมืองหลวงของอินเดีย ชื่อขึ้นต้นว่าอะไร
นิว
ไม่รู้ไม่เป็นไรนะ
โอเคครับขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ
งั้นผมขอแจกอีกสักหนึ่งคนก่อนนะครับ
พี่ขอไปลงยูทูบได้ปะมีมีสามเลเวลให้เลือกง่ายปานกลางยากอ่าเอาง่ายๆง่ายๆแล้วก็อ่านง่ายๆพี่เขาหน่อยครับ
เมืองหลวงของจีนคืออะไร
อ้าว
ได้แล้ว
อีกสามข้อได้ร้อยหนึ่ง
คำถามที่สองนะครับ เมืองหลวงของญี่ปุ่นครับ
ลองข้ออื่นกันไหม
โอเค เมืองหลวงของเกาหลีใต้ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกขอบคุณนะคะ
จะเลือกระดับไหน ปานกลาง คำถามแรก เมืองหลวงของบราซิล มีชื่อว่าอะไร
ริโอเดจาเนโรซาเปาโลครับ
ไม่ใช่
หรือจะปรับโหมดไปสู่โหมดง่าย
ใช่ใช่
ง่าย
เอาง่ายๆเหรอ
อ่า ได้ได้หยวนหยวนๆได้ โอเค เมืองหลวงของจีนมีชื่อว่าอะไร
ปักกิ่งครับ
เอ้ย ได้ได้ได้โอเค ข้อที่สองเมืองหลวงของญี่ปุ่น
โตเกียวครับ
โอ้
เก่งจริงๆครับ
ข้อสามครับผม เมืองหลวงของเกาหลีใต้
กรุงโซลครับ
เฮ้ยได้แล้ว
ง่ายไปไหมเนี่ย ข้อที่สี่อันนี้ยากหน่อย เมืองหลวงของอินเดีย
เอ่อ เอ่อ นิวเดลีครับ เฮ้ย มีคนรู้ด้วย
ปกติเขาตอบกันไม่ได้นะเนี่ย
มหัศจรรย์
โอ้สุดยอด
โอเคสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อ่ะเมืองหลวงของเวียดนาม มีชื่อว่า
เฮ้ย ตอบถูกเลย
นี่นะครับ น้องเก่งมาก เก่งจริง ๆ ครับผม ขอบคุณครับ
สรุปว่านะครับเขาเก่งมาก
ใช่ครับ
เขาตอบแบบก็ตอบคำถามที่ไม่มีใครตอบได้
ใช่
เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ challenge แบบนี้เรื่อย ๆ เลยครับ
ได้ออกมาเจอคนอื่นบ้างเนาะ
ใช่ครับ
ออกมาข้างนอกมาถ่าย
จากความกลัววันนี้พี่กรณ์กลัวไหมตอนแรก
มันไม่เชิงว่ากลัวครับ มันรู้สึกตื่นเต้น แบบเราไม่เคยทำอ่ะ แต่พอได้ทำแล้วก็รู้สึกสนุกครับผม
พี่โอ๊คนะคะ
ผมรู้สึกว่าเออตื่นเต้นเหมือนกันครับ แต่ว่าแบบมันเหมือนแบบได้เจอคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเจอแบบใครอะไรยังไงบ้าง
คือผมตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนั้นผมไม่กล้าเลยครับ ผมไม่กล้าคุยกับใครเลย ผมกลัวมาก ผมกลัวเขาจะแบบแบบงงเราว่าฮะมาถามทำไมใช่
กลัวเขางงเราแล้วกลัวเรื่องเราแบบพูดไม่เข้าใจ
ใช่
ใครเท่าไหร่
ใช่ครับ
โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ออกมาทำคลิปแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ